To mm -hmm. <laughs> <It's so beautiful>. go, <laughs> yes, it was. You give me something. It, <laughs> <laughs> no more game in okay. the back, no, nothing in the, the back. Good. How much? Twenty. Okay. See, this keep, one. keep scratching. Oh. Win Thai Show. Yes. I should have been recording this one. I hope uh, I wish more, I wish more. Yeah! More? Yeah. Okay, so each one is $20. Yeah. So you got $60. $60. Awesome. I hope uh, for my birthday, for my birthday. <laughs> give me more, give me more. Yeah! yeah! Oh, yeah, yeah. Wow. <laughs> more, more, more. More! Yeah, that was a good one. Eddie. Give me one. Oh, good. Yeah. good job. 100. Excellent. 100. That paid for the cards. And you haven't even got to this. For me, maybe, maybe yet. I got oh. oh you are recording it. Yes. Yeah. Okay. Good job, good, good job. Good job, good job. Oh, this one good, honey. Now you're going to be addicted, honey. <laughs> you're going to be spending oh, your paycheck honey. on that. This one good. Mm -hmm. So scratch the bottom thing. Oops. One more. ลอตเตอรีของที่นี่เป็นแบบนี้นะอันนี้ต้นทุนซื้อมาในราคา30ดอลลาร์นะอันนี้คือตัวเลขที่เราจะต้องลุ้นว่าตัวเลขเหล่านี้จะตรงกับตัวเลขข้างบนนี้หรือเปล่าเดี๋ยวเรามาลุ้นกันเลยอันนี้นะ เลข48ก็จะไม่ไม่ตรงกับเลขข้างบนนี้เลยไม่มี48ถ้ามี48มันก็ถูกรางวัล150ดอลลาร์ตรงนี้อันที่2เลข15รางวัล100ดอลล่าก็ข้างบนนี้ก็ไม่มีเลข15ลุ้นกันต่อไปจ้า โอ้ Ooh, ห่งไม่มีนอันนี้หนึ่งรางวันหกรอดอลลาร์ 600, ก็ไม่มีหงเลยนะอ่า uh, yes yeah. Look that salad, อาหารมาพอดีมีอะกันบ้าคุณ Ketchup, okay. Um, what else, honey? Uh, Nappy, maybe Wet wipes. Okay. and it's her birthday. Do we do any special on the birthday? Oh, it's on a candle I you put dessert, right? Okay, very good. Yeah, but I definitely All right, thank you. if you order dessert, she put you a candle. That's oh, it. That's mm -hmm. it. ไม่ถูกสัก <coughs> <ลังหวานี้, coughs> <ลังหวาน> <coughs> ซื้อมาตั้งสามสิบไม่ให้เราสักสก,กบาทนึงน้อยเดี๋ยวรุ่นต่อมีมีอีกอันนึงอ้าวอันนี้ข้าไม่ได้ you give me อ f โ e r o f รุ่นต่อใบสุดท้ายเดี๋ยวกินก่อนมาลุ้นกันต่อนะอันนี้ใบสุดท้ายแล้วอันนี้ราคาย0่สิดอลราเดี๋ยวจะขูดแถวบนนี้ก่อน ก็คือเป็นเลขเลขวินเนอร์ที่เขาให้มานะนี่นะคะเลขวินเนอร์มี10เลขตรงนี้ก็เดี๋ยวเรามารุ้นกันว่าเลขเหล่านี้จะตรงกับเลขวินเนอร์นี่หรือเปล่า The price is so high. High, so high. Mm -hmm. Yes. If the I win, it's very high. It's really high. The it's price good. is very really high. Just be very quiet here, <laughs> or someone will kill us. And one thousand. The first one still not full. Just like a piece of paper. This. 100ทาเนอ100ท่าใช่อันนี้ก็คือถ้าถ้าเลขวินเนอร์มี19เนี่ยนกก็จะได้50ดอลลาร์แล้วก็คูณเข้าไปอีก100เท่าแต่ว่าเลขวินเนอร์ไม่มีไม่มี19นะก็เลยอดไป Nothing Give me one. Give me one. Give me one. So we just need our chick. Nope. No dessert. I know we're full. You're you to uh, oh, yeah. Too full, right? I, okay. All right. I understand. I understand. I won't hold it yet. I'll be right back, okay? Yeah. I won't be having a super day anyway. Besides, dessert, but That's okay. We'll yeah. so, be right back. Ah, Henny is so. Nothing. Nothing. Let me see. ถูกรางวัลเลยเสียาจจังคุณ just said I ain't got shit นี่นะสรุปลอตเตอรี่สีใบนี้ก็คือจะมีใบละยี่สิบยี่สิบสามสิบแล้วก็สามสิบทั้งหมดนี่ร้อยหนึ่งนะคือสามใบเนี่ยนกไม่ถูกรางวัลเลยแต่ใบนี้นกถูกรางวันนะก็จะมี อันนี้ก็คือถ้ามีสัญ,ญล,ลักษณ์รูปเหรียญเงินตรงนี้ก็คือได้ตามจำนวนเงินที่ระบุไว้ตรงนี้ก็คืออันนี้ได้20ดอนอันนี้ก็มีเหรียญเงินอีกนก็ได้อีก20ดอนอันนี้ก็มีเหรียญเงินได้20ดอนแล้วก็ยังมีตัวเลขอีกตัวเลขที่ตรงตามกับเลขวินเนอร์ข้างบนนี้นะก็จะมีเลขมีเลข29 นี่นะ29ได้20ดอลล์ก็คือจะมาตรงกับเลขวินเนอร์ตรงนี้29แล้วก็มีเลข30เลข30ก็ได้20ดอลล์ก็จะมาตรงกับเลขวินเนอร์ตรงนี้ก็คือสรุปใบนี้ลบได้100ดอลลาร์ก็เท่ากับต้นทุนที่ซื้อมาทั้งหมด4ใบนี้พอดีก็คือเป็นของฝันบันเกิดของพี่สตีฟนะ ก็ซื้อมาร้อยได้คืนร้อยเข้าทุนไม่ขาดทุนไม่ขาดกำไรไม่ได้ไม่ขาดทุนแล้วก็ไม่ได้กำไรนะของฟังเงินเกินนกปีนี้และอันนี้ก็คือมินิมาร์ในปั๊มน้ำมันหน้าปากซอยนะชื่อว่าควิกเช็คเดี๋ยวเราจะมาขึ้นเงินรางวัลกันที่นี่ก็คือเราซื้อมาจากที่นี่เราก็มาขึ้นเงินรางวัลที่นี่โดยนกจะ เอาไปขึ้นเงินรางวัลหมดนี่เลยแต่คือเราถูกใบเดียวนะแต่ว่าเพื่อความชัวเราให้เขาเช็คให้อีกทีหนึง่งเผื่อมีใบอื่นที่เราถูกด้วยนะ<ม>ก็เดี๋ยวเข้าไปดูกันว่าเขาเช็คกันยังไงเขาให้เงินรางวัลเรายัางไงนะตามนกไปเลย Another one. <laughs> yes. It's a good thing you checked because she was going to throw the other ones out. Another one? Not. Yeah, I stand it twice. Sorry, it's just this one. Just one. Okay. One more. Oh, you want to buy one? <laughs> Keep recording? Okay. this mm -hmm. <laughs> <laughs> one, honey? This one? Or this one? Which one? You had better luck with the $20 ones. So I would get one of the $20 Same ones. Same one, honey. Hmm? Same one. one if, if you want. Okay. This one, right? That was it. โอเคฮันนี้เลยค่ะดินกจะลุ้นใบนี้นะ mm hmm. ก็เราก็ใส่เงินเข้าไปก่อนโอเค this one one ticket นี่ก็คืออันนี้อันที่นก ชนะไปเดี๋ยวเรามาลุ้นกันต่อเลยก็ลุ้นกันตรงนี้เลยสามีบอกว่านกเสพติดรอตเรี่อันน mm ี hmm. ้ก็คือเลขวินเนอร์นะ เราก็ต้องลุ้นให้เลขตรงกับตามนี้เลขที่หนึ่งสิบสามไม่มีสามสิบมี $30 o h no what no no no, no. no, no, no sorry sorry okay sorry you're just getting crazy yeah I'm excited ah ลองเข้าใจผิดมันไม่ใช่ สามเอ็ดไม่มี <c oughs> 24ไม่มี35มไม่มี47 2. หมดไป3แถวแล้วยังไม่ถูกสักตัวเลยเลืสอีก2แถว You're too greedy. You could have had the hundred dollars, now you have eighty dollars. <laughs> you can check with the scanner over here, honey. Clean the whole card off. มันจะมีเครื่องให้เราเช็คด้วยตัวเองเดี๋ยวตามลงไปดูเลย You money trust can with the me น่าจะเป็นเครื่องสำหรับเช็คด้วยตัวเอง <Nah. S 1> Sorry not a winning โอเคดาดันกลับบ้าน <c oughs>